สิ้นปีกันแล้วกันเนาะเพราะว่าวันที่31ธันวา68ค่ะมื้ออื่นนี่ก็ถือว่าจากเที่ยงคืนไปนะคะก็ถือว่าเป็นปีใหม่ของเขาแล้วนะคะอ่ะแล้วค่ะพิมพ์ใจวอดแฟนค่ะ ลาแฟนจะจำมาหรือไม่ หรือเจ้าลืมพิมพ์ใจว่าเจ้าได้น้องบาย เบิดความรักอะไร ตัดสวัสดขาดสิ้นจดหมายน้อยบอกข่าวข่าว ละขอแฟนแฟนอย่าเฝ้าเปิดนายพิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟนแฟนใส่ก็บอกเคยเขื่อน ละเคยเตือนใจคิดถึงหน้าบ่เป็นกาเรื่อง ที่ ละบางเวทีจนน้ำตาไหลเรีย อดน้อย ใจว่าได้แฟนหรือเจ้าสร้างลืม ละมือไรฟ้าเครื่องเครื่อง ละมือไรฟ้าเครื่องคือพิมพ์คนเบิ่งน้อจดหมายโอ้ ดูแต่พวงมาลายเป็นคู่ใจแอโอ้ย เมื่อยามโอ้ โกมา ขอบคุณหลายๆเด้อทีมกีฬาของเฮากะมีรางวัลมามอบให้กับพิมพ์ใจค่ะ เต้นมานี่ ได้รางวัลแล้ว
สำหรับวันนี้นะครับผมรายการหนองยางครับของเรานะครับผม นะครับวันที่2วันที่31ธันวาคมนะครับผม ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ นะครับผมวันนี้ บรมครู นะครับผมหมอลำนะครับ ผู้ที่สร้างชื่อเสียงให้กับบ้านหนองยาง ให้กับอำเภออาสามารถให้กับจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับผม ราชินีหมอลำพิมพ์ใจเพชรพลานชัยครับ เจ้าของผลงานเพลงกลอนลำดังครับโด่งดังทั่วประเทศครับสายตาพิฆาตสาวติ๋มยิ้มบหวาน วอนเจ้าพ่อพระลานชัยครับแล้วก็อีก หลายๆผลงานเพลงหลายงานกลอนลำนะครับผม ท่านเป็นคนบ้านหนองยางของเราโดยกำเนิดครับ ท่านได้รับ นะครับผมรางวัลมรดกอีสานสาขานักร้องหมอลำครับปีพุทธศักราช 2556 ครับที่ศูนย์วัฒนธรรม มหาวิทยาลัยขอนแก่น จากสมเด็จพระเทพนะครับผม เป็นครูสอนลำคนแรกนะครับ ของศิลปินสาวหมอลำเสียงพิณจินตหรา พูนลาภนะครับผม ก็ฝากผลงานครับ เข้าชมได้ที่ช่อง YouTube ครับ ราชินีหมอลำพิมพ์ใจ เพชรพลาญชัยนะครับผม วันนี้ท่านจะมานำมอบความสุขครับ ผ่านนะครับ ผลงานกลอนลำและก็ร้องเพลงนะครับ เพื่อเป็นเกียรติกับรายการหนองยางครับ ครับ ซึ่งบ้านหนองยางครับ เป็นบ้านเกิดของศิลปินราชินีหมอลำพิมพ์ใจ เพชรพลาญชัยนะครับผม และก็อยู่ในสนามครับ ก็เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนหนึ่งคนนะครับผม น้องก๊อตนะครับ กิตติภูมิ ชุมมุงนะครับผม เป็นลูกชายของคุณแม่พิมพ์ใจ เพชรพลาญชัยนะครับผม นะครับ ครับผม หมายเลข 19 นะครับ น้องก๊อต ช่วงนี้นะครับ นักกีฬาทั้งสองทีมก็วอร์มนะครับ เตรียมพร้อมลงสนามครับ ต่อไปครับผมขอให้นักกีฬาทุกทีมและกองเชียร์นะครับ ก่อนที่จะรับรางวัลนะครับ เดี๋ยวราชินีหมอลำครับ พิมพ์ใจ เพชรพลาญชัยครับ จะมอบความสุขสนุกสนานก่อนรับรางวัลครับ สักสองผลงานครับผม นี่คือนะครับ ศิลปินที่สร้างชื่อเสียงให้กับบ้านหนองยางครับ เสียงปรบมือดังๆ ครับ
ค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ สวัสดีการกีฬาเยาวชนของเฮามื้อนี้นะคะ พิมพ์ใจเองก็ได้รับเกียรติจาก ผอ.สำอางเฮานะคะ ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันกีฬาซึ่งจบไปด้วยดีนะคะ ก็ดีใจหลายนะคะ ทุกคนนะคะ ผู้ได้รางวัลที่ 1 ก็ธรรมดา ผู้รองลงมาก็ตามปกตินะคะ การกีฬาเขาเรียกว่าเป็นยาวิเศษนะคะ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็มาฟังลำจากพิมพ์ใจก่อนสิรับรางวัลกันแล้วกันค่ะ เปิดเลยนะคะ พิมพ์ใจวอนแฟนค่ะ แม่นหยังล่ะ ขออีกจักหน้อยหนึ่งค่ะ เนื่องจากว่าผู้เปิดเพลง เปิดนี่ยังบ่ทันได้มาอยู่ <laughs> ว่าซั่นว่า ก็ดีใจนำเนาะ ทุกกำทุกฝ่ายการกีฬา ตั้งแต่กีฬาเด็กเล็กเด็กน้อย กีฬาโรงเรียน แต่เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 25 26 ค่ะ จนถึงกีฬาช่วงนี้ค่ะ หนองยางของเฮานี่ โอ้ สุดยอดเลยนะคะ แฟนๆ ที่ติดตามกับพิมพ์ใจ บ่ว่าสิเป็นทาง YouTube บ่ว่าสิเป็นทางเฟซ ทางไลน์ แน่นมอกกอกเลยนะคะ ขอขอบคุณหลายๆ นะคะ มื้ออื่นก็เป็นมื้อปีใหม่แล้วค่ะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันสิ้นปีกันแล้วกันเนาะ เพราะว่าวันที่ 31 ธันวา 68 ค่ะ มื้ออื่นนี่ก็ถือว่าจากเที่ยงคืนไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นปีใหม่ของเฮาแล้วนะคะ อ่ะ แล้วหรือยังคะ ยังบ่ทันได้เลี้ยวอยู่บอกปิ๊บเป๋าของเฮาก็ได้นะคะก็เลยผู้ใดก็จะสะเฝ้าเมื่อจะสะเฝ้าน้อยใจนะคะ ไฟ ค่ะพิมพ์ใจวอดแฟนค่ะ ลาแฟ จะจำมาหรือไม่ หรือเจ้าลืมพิมพ์ใจว่าเจ้าได้น้องบาย เบิดความรักอะไร ตัดสวัสดขาดสิ้นจดหมายน้อยบอกข่าวข่าว ละขอแฟนแฟนอย่าเฝ้าเปิดนายพิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟนแฟนใส่ของบ่เคยเครื่อง ละเคยเตือนใจคิดถึงหน้าบ่เป็นกาเรื่องมา ที่ ละบางเวทีจนน้ำตาไหลเรีย อดน้อย ใจบ่ได้แฟนหรือเจ้าสร้างลืม ละมือไรฟ้าเครื่อง ละมือไรฟ้าเครื่องคือพิมพ์คนเบิ่งน้อจดหมายโอ้ ดูแต่พวงมาลาย เป็นคู่ใจ โอ้ย เมื่อยามโอ้ โกมา ขอบคุณหลายๆเด้อทีมกีฬาของเฮากะมีรางวัลมามอบให้กับพิมพ์ใจค่ะ เต้นมานี่ ได้เรื่องวันแล้วกะม่วนกันนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ขอบคุณเถิดนะแฟนๆที่ยังหนาแน่นเป็นแฟนเรื่อยมา น้ มอนพี่อูดน้องติ๋มรักเออปลิมปลียังไม่ลืมสักครา จากไปก็เพียงกายา จากไปก็เพียงกาย แต่ใจนี่นายังรักมันยืนยง ป่าดงอีสานแดนไพรไม่เคยแล้งน้ำใจหนูไม่เคยลืมเลือน ตระกูลของหนูเป็นกาน้อยในคุณค่าหนูไม่เคยแค่เชื่อ อดีตความหลังคือยังเตือน อดีตความหลังคือยังเตือน กี่ปีกี่เดือนพิมพ์ก็ยังเหมือนเดิม อ้าว โอ้ยขอบคุณค่ะ คอยได้ใช้ยังเป็นเพื่อนอยากไฟจะหาสาวพิมพ์มาได้ไปใส่กำลังใจกอบขึ้นเนื้อใจส่งเสริมตั้งแต่เริ่มอ่านแผ่นลำเพื่อนบอกถึงไรใจมีกระจันดอของไฟไข่เกียรติมาพวงมาลัยที่เคยมีให้พิมพ์เตือนเธอรักหนึ่งการถึงกันหนึ่งเจ้าตัวคน จอนจอนจอนเกิดกระขาตะเลือนทองลอยละลองเหมือนนกเหี่ยวทองบินจอ อยู่จากคนติดฟางนอกไม่มีร่างไม่แน่แม่นอน เดินเช้าจากนอนถ้าพิมพ์แกนอนไหนเออคืนนี้ขอสุขขอนอนชายคาพักผ่อนก่อนนะพี่เออ ตะวันจับฟ้าสีทองจะคนละเงาของจางเหมือนเคย สุขได้พรใดขอแฟนจงได้อยู่กินเสมอ อย่าจนจนมืดเลย อย่าจนจนมืดเลยเสียเส้นหัวใจแค่สุขีตัวกันสุขสันต์บับพระน้องกันเถอะพี่ สันความพระน้องกันเถอะพิมพ์แฟนก็พิมพ์ใหญ่หน่อยสบายฟังอย่างงามขอให้เจ้าพบสิ่งสมหวังอย่างกับสุข ตื่นหอดจะมีที่มันจะมีถูก อ้าว โอ้ยกินแล้วปีนี้จะเป็นมวนเนอะมวนค่ะตั้งแต่เริ่มรายการมาจนมาถึง นาทีสุดท้ายนะคะ น้องยางบ้านน้อยๆหรอกค่ะแต่ว่าสุดยอดทุกอย่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเอาอีกอยู่บ่ เอาอีกพนาวะ ว่อนเจ้าพ่อพระล้านชัยพนาบาลเนี่ย ว่าตั้งแต่เงินแถมสีหลายๆข่อยล้ำบ่อันคือกันละ <laughs> มักเงินตัว โอ้ย โอ้ ยวาสนา อีน้องน้อย บ่คอยได้ ห่วมพี่ชายบ่คอยได้ ห่วมพี่ชายโอ้ยเด้ แฟนโอ้ ยโอ้ยนะ โอ้ยนอ โอ้ย ละนะ ละเมื่อนั่งนางยืนไข่ง้อยริมบึงพลันชายบ่น้ำอ้อมกอดแจงไปเบิดแกงพ่อเจ้ามายืนไข่อยู่รอบบึง สละเราพึ่งยอมมือไหวสามที กราบเจ้าพ่อ ละแม่นเจ้าไรยินอาบอพิมพ์นางกอดเขาให้หาเจ้าอยู่รอบบึง ฝากไปถึงใครคนนั้นให้ดนใจเด้อเจ้า พ่อ และอยู่ฟ้าสุดดินตอนละได้ยินเสียง เด้อกูเอิญ เชิญให้อาย แม่ละเต้าขึ้นเชิญให้อาย แม่ละเต้าขึ้นโอ้ยเด้อแฟนโอ้ ยโอ้ยนะ โอ้ยนอ โอ้ย ละนะ ขอบคุณค่ะเก้งัดตัวอยู่ทางใดน้อ แต่เก้าค่ะขอบคุณค่ะรับซ่องจากท่านผอ.สำอางเป่าช้างเพียกเข้าค่ะตบมือจังหน่อยนะคะ พุ่นเห็นบ่พุ่นหางเครื่องไฟออกไล่เหรอ จงอมคาถานิยมเสกมนต์ไปข่มหัวใจคนจอ อย่าไปเห็นอันกินอันนอน อย่าไปเห็น อันกินอันนอน ผมใจคนจรให้กราบเมื่อร้อยเกิน ฝากใจ กับเสียงลำเพลินสาวเมืองร้อยเกินลูกพ่อพระลานชา ใจ เสียงของพิมพ์ใจส่งตามสายลม โอ้ยได้ช้าสาธุเด้อขอจงอมบทคาถาน้ำของเอาคาถาลิ้นทองน้ำของขึ้นดินดินและปลันเจ้าเวอเกิงแล้วแต่นี้ช่วยที่เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์คนไว้เป็นมิตรทุกร้องขอพรให้เขากลับบ้านเมืองนอนแต่เขาจากจรไม่เคยข่าวข่าวเป็นดาวเป็นเดือนและสูงส่งหรือทางโค้งหงขอทิ้งผูกาอยู่กรุงเลือมของทุ่งนากระกินน้ำตาอยู่หลังอย่างดี ช่วยทีเจ้าพ่อมาแก่สักช่วยตามคนรักกลับมาเร็วไว ช่วยเถิดเจ้าพ่อพระลานชายลูกนอนร้องไห้ทุกวันเชียวใกล้ได้เกี่ยวบ่เคยเหลียวและมองมีแต่เจ้าค่อยพอใกล้ได้เกี่ยวบ่เคยเหลียวและมองมีแต่เจ้าค่อยพอเราทุกคนจากบ้านนั้นเดี๋ยวแต่คอยทุกบ่น้อยเปรียบใส่ผู้เก่าก็ยังเบาบางไปปัตตาสาหาได้ใครหนอใครเขาปล่อยคำหวานเพื่อน้ำอ้อยน้ำตาลแม่กวางบ้างเสียเลยทุกใจเว้ยมันช้ำมันชอกหวานจะพอจงบอกให้เขาขึ้นมาหน้าบางไปแล้วพอมีคนไทยเขาสิเอินเป็นป่าจะกลับมาคนเปื่อนคือพันเก่าเขาก้มกราบเจ้าพ่อพระมาแก่สักวานเป็นหลักนะทิ้งมาแก่น้ำเออยังไปแค่น้ำเออ โอ้ยสิว่าเศร้าตั้งแต่ข่อยเป็นสาวพุ่น <laughs> บ้านนี้ก็มาล่ำใส่เศร้าพี่น้อง เกือบสิบ่รอดนะคะ คันอยากให้ม่วนนี่หรือต้องเอาดนตรีสดนะคะสำหรับพิมพ์ใจนะคะขอบคุณนะคะ มื้อนี้ จบงานด้วยดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและก็อันท่านผอ.สำอางของเฮานะคะ โปรโมเตอร์ใหญ่ ท่านด็อกเตอร์เขมพันธ์ของเฮากะมาเป็นประธานนะคะผู้เฒ่าผู้แก่มื้อนี้ดีใจนะคะดีใจแทนกีฬาของเฮาเป็นนักกีฬาที่สุดยอดจริงๆค่ะ ทีมนี้ละเสียโดเคยสนับสนุน <laughs> เอาละค่ะ <laughs> ที่ลูกหลานเสียโดค่ะพิมพ์ใจเองก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมีเงินใส่กันหลายๆขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับผม ศิลปินราชินีหมอลำพิมพ์ใจเพชรพลานชัยครับขอบคุณนะครับ ถือว่าเป็นบรมครูครับผมของศิลปินนะครับผม อ่ะ นักกีฬาทุกทีมนะครับ เชิญเลยนะครับผม นะครับผมทุกทีมนะครับที่รอรับรางวัลนะครับเข้ามาเลยนะครับผม เสียโดยุใส่ละเสียโดมาไทยรวมแม่เสียโด <laughs> ฮะ นะครับเสียโดนะครับมาเก็บภาพที่ระลึก นะครับกับแชมป์นะครับ ผู้สนับสนุนหลัก ของเยาวชนหนองบัวนะครับ ตูมไปเอามาไทยไอ้นิงนะไม่ไอ้ป่ะตูม ไปเอาโทรศัพท์ไอ้นิงนะ ตูมไปเอาโทรศัพท์ไอ้นิง นะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวตอนชูถ้วยกองเชียร์ค่อยเข้ามาอยู่ background ด้านหลังนะครับอ่ะ ต่อไปจะเป็นการมอบรางวัลนะครับ เดี๋ยวให้ทุกทีมเข้ามาตรงกลางเลยครับผม ทุกทีมนะครับที่ได้รางวัลนะครับผม ทุกทีมนะครับที่ได้รางวัลนะครับ เริ่มเลยนะครับผม แชมป์ก็มาอยู่ข้างกันทุกทีมครับอยู่ข้างกันทุกทีมแล้วก็ ผู้ติดตามก็มาเข้ามาเลยครับเข้ามาเผื่อได้เก็บภาพนะครับ ครับผม ครับฟุตบอลหนองยางครับครั้งที่6ครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับผมขอขอบคุณนะครับทุกๆทีมนะครับผมต่อไปจะเป็นการมอบรางวัลนะครับผม รางวัลนะครับที่จะมอบเป็นรางวัลแรกนะครับผมก็จะเป็นผู้ทำ แอสซิสต์นะครับผมผู้ทำแอสซิสต์สูงสุดนะครับได้เงินรางวัล 1,000 บาทนะครับผมขอเชิญครับเดี๋ยวจะให้นะครับผม พ่อมงคลนะครับ เป็นผู้มอบรางวัลนะครับผม นาง เดี๋ยวขอเชิญคุณพ่อครับมารับมอบนะครับผมแล้วก็ พอมอบให้น้องแล้วก็ถ่ายภาพนะครับ ยืน หันหน้าเข้าแสงนะครับ หัน มายืนอยู่นี่ครับโอเคครับผม เดี๋ยวให้น้องเก็บภาพนะครับ รางวัลแอสซิสต์นะครับ ผู้ทำแอสซิสต์นะครับสูงสุดเป็นทีมหนองหินชานุวันนะครับจากตำบลชานุวันนะครับ ขอบคุณครับผม ต่อไปรางวัลดาวซันโวนะครับดาวซันโวขอเชิญทีมห้วยแก้วห้วยสำราญครับหมายเลข14ครับอันนี้พี่อุดมนะครับพี่อุดมนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับวงการกีฬาฟุตบอลนะครับพี่อุดมเป็นคนบ้านหนองหัวคนนะครับบ้านหนองหัวคนตำบลหนองเมนฐานนะครับ พี่ก็ นะครับผม โอเคครับผม พี่อุดมจะเป็นคนมอบรางวัลครับให้น้องนะครับเงินรางวัล 1,000 บาทพร้อมกับ รางวัลสตั๊ดทองคำ โอเคครับสตั๊ดทองคำนะครับ ดาวซันโวนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ ให้ตัวแทนทีมถ่ายรูปให้สวยๆนะครับ ตัวแทนทีมโอเค เดี๋ยวน้องถ่ายรูป โอเคครับผมขอบพระคุณครับห้วยแก้วห้วยสำราญ รางวัลต่อไปครับผมการแข่งขันฟุตบอล9คนหนองยางครับครั้งที่6ครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ3นะครับผม เงินรางวัล 2,000 บาทครับเป็นทีมห้วยแก้วห้วยสำราญครับเดี๋ยวขอเชิญนะครับผม คุณพ่อนะครับผม คุณพ่อทองสาครับ พ่อสร้อยนะครับ โอเคครับผมพ่อทองสา ห้วยแก้วห้วยสำราญนะครับผม มองกล้องนะครับผม ต่อไปจะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะครับผมเงินรางวัล 3,000 บาทนะครับรองชนะเลิศอันดับ2นะครับ รองชนะเลิศอันดับ2ก็คืออันดับ3นะครับผม หนองหินชานุวันนะครับ ทีมไหนที่3นะครับผม โอ้เดี๋ยวจังสลับกันก็ได้ครับผมสลับซ่อง <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวให้ถ่ายรูปก่อนนะครับ จะมาสลับซ่องกันนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนซ่องนะครับผมขออภัยผมให้ซ่องผิดนะครับ สลับกันนะครับ ต่อไปครับผม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนั่นก็คือรองแชมป์นะครับหนองยางครับครั้งนี้ครับเป็นทีมท่าโพท่าไฮนะครับ NS Engineering นะครับผมเดี๋ยวให้ตัวแทนทีมครับ รับเงิน 5,000 บาทนะครับจากพี่สัญชัยสิมศรีแก้วนะครับเอามองกล้อง โอเคครับขอบพระคุณครับ และรางวัลแชมเปี้ยนฟุตบอลหนองยางครับครั้งที่ 6 ครับผม ปีพุทธศักราช 2568 ในปีนี้ครับ ปีที่แล้วครับเขา อกหักครับเป็นพระรองครับมาปีนี้แก้ตัวใหม่ครับ เสียงปรบมือดังๆให้กับทีมหนองบัว เยาวชนบ้านหนองบัวจากตำบลช้างเผือกอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ถ้วยแชมป์สวยๆพร้อมเงินรางวัล 10,000 บาทนะครับผม เดี๋ยวให้ท่านด็อกเตอร์เขมพันธ์โคหนองบัวครับ ท่านด็อกเตอร์เขมพันธ์โคหนองบัวนะครับผมมอบถ้วย นะครับผม ถ้วยรางวัลแล้วก็เงิน 10,000 บาทนะครับ เสียงปรบมือครับ เดี๋ยวให้ ผู้บริหารนะครับผม ครับผม โอเคครับ ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะครับผม เอาต่อไปครับ ไปฉลองโดยการถ่ายรูปกับทีมกองเชียร์ได้นะครับผม รักษาให้ดีนะครับทำความสะอาดเก็บไว้นะครับ จะเอาไว้ที่บ้านผู้นำชุมชนหรือว่าเอาไว้ที่บ้านตัวแทนทีมก็ได้ครับแต่ว่า ปีหน้าครับขออัญเชิญถ้วยนี้มาเหมือนเดิมนะครับผมเราจะสลักไว้นะครับหนองทัพไทยได้1แชมป์แล้วขึ้นทำเนียบ ห้วยแก้วห้วยสำราญก็ขึ้นทำเนียบ1แชมป์ หนองบัวขึ้นทำเนียบ1แชมป์ครับ ถ้าเกิดว่าใครได้ครบ3แชมป์นะครับ3ปีโดยไม่ต้องติดต่อกันนะครับขึ้นทำเนียบเสร็จครับครบ3นะครับเราก็จะ มอบถ้วยนี้ให้ไปครอง โดยปริยายเลยนะครับผม โอเคครับนี่คือถ้วยจากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับผมถือว่าจะมีมนต์ขลังครับ ขอให้ช่วยรักษาให้ดีนะครับผมขอบพระคุณครับทีมหนองบัวครับผม แล้วก็ขอขอบคุณทีมงานนะครับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ชาวบ้านหนองยางทุกๆคนนะครับ แล้วก็กองเชียร์ทุกๆทีมครับทั้ง8ทีม นะครับผมขอบคุณครับที่ให้การต้อนรับหนองยางครับ ด้วยดีเสมอมา ทีมหนองบัวนี้ก็เป็นทีมลูกหลานจากพระธาตุอรหันต์นะครับผม ก็ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับของหมู่บ้านนะครับผม
หอมหวนรันจวน
วันนี้ผมครับอยู่เบื้องหลังในรายการหนองยางครับครั้งนี้ หากผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับ วันนี้ผมครับผมขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สบาตา